สวัสดีครับ วันนี้คุณก็มาอยู่กับช่องชาญยนต์ 2005 อีกครั้งนะครับผมวันนี้ เรามีนัดปล่อยรถให้ลูกค้านะครับผมเป็น New Honda Click 160 ABS Brake นะครับผม วันนี้เราจะไปส่งรถให้ลูกค้าอยู่ที่อำเภอนาหว้าจังหวัดนครพนมนะครับผมอันนี้ก็กำลังให้พี่ช่างของเรานะครับผมทำการเรียกว่าเป็นการ PDI เนาะก่อนที่จะส่งมอบให้กับลูกค้านะครับผมแล้วก็ของเราในช่วงนี้ก็มีโปรโมชั่นนะครับผม คลิก 160 เราเติมให้เต็มถังนะครับ ไม่ใช่ E20 นะครับผม 95 คุณภาพแบบเอาแบบดีๆเลยนะครับผมให้พี่ช่างเช็คก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปทำในส่วนของเอกสารรอนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของสมุดรับประกันนะครับผมแล้วก็คู่มือการใช้งานนะอันนี้จะเป็นลายรถนะครับอันนี้จะไว้จดทะเบียนเนาะแล้วก็อันนี้จะเป็นสมุดการรับประกันคุณภาพนะครับผมตัวนี้นะอย่างที่แจ้งนะครับรับประกัน 3 ปีหรือ 30,000 กิโลเมตรจะเป็นในส่วนของเครื่องยนต์นะครับผมแล้วก็เฉพาะหัวฉีดจะอยู่ที่ 5 ปีหรือ 50,000 กิโลเมตรนั่นเอง แล้วก็ในส่วนของคู่มือการใช้งานนะครับผมตัวนี้อันนี้จะเป็นคู่มือการใช้งานนะครับ แต่ว่าใน วันที่เราไปส่งวันนี้นะครับ เราก็จะแจ้งการใช้งานจะสาธิตการใช้งานเบื้องต้นให้กับลูกค้านะครับ ว่ามีระบบอะไรบ้างนะครับอย่างอยู่ข้างหน้าตรงนี้ก็จะมีแนะนำว่าเติมอะไรบ้าง 9195 E20 นะครับ แล้วก็สามารถเปิดดูได้การรับประกันแบตเตอรี่ การรับประกันเครื่องยนต์ การรับประกันสายพาน ตัวนี้สามารถเปิดดูได้เลยนะครับผม แล้วก็ตัวนี้จะเป็น user card อันที่เรียกว่าคูปองชิงโชคที่ผ่านมานะครับผมทางลูกค้าของเราก็ได้รับเป็นทองคำมูลค่าหนัก 5 บาทใช่ไหมครับ แล้วก็ รถจักรยานยนต์ Honda Click นะครับ ใครที่อยากโชคดีนะครับ ก็มาซื้อรถจักรยานยนต์ก็ได้นะครับผม ก่อนที่เราจะส่งมอบเราก็จะลง WC ให้เรียบร้อยนะครับ เป็นการรับประกันจากทาง Honda นะครับ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตเขียนสมุดรับประกันก่อนนะครับผม เดี๋ยวไปเจอกันตอนเอารถขึ้น ตอนนี้เราก็เอารถขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปส่งลูกค้านะครับที่อำเภอนาหว้าจังหวัดนครพนมนะครับ เดี๋ยวเราไปกันเลย let's go และแล้วเราก็มาอยู่ที่บ้านบ่าว่าแล้วนะครับ ผมอำเภอนาหว้านครพนมเนาะเป็นบ้านลูกค้านะครับ ก็ต้องขอแจ้งไว้ก่อนนะครับ ว่าลูกค้าไม่มีความประสงค์ให้ถ่ายเห็นลูกค้านะเดี๋ยวเรามาแนะนำการใช้งานให้กับลูกค้ากันเลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของกุญแจนะครับ ผมตัวนี้จะเป็น Honda Smart Key นะครับ มาพร้อมกับก้านเปิดใต้เบาะนะครับฉุกเฉิน 2 ก้านนะครับ แล้วก็ในส่วนของบาร์โค้ดนะครับ เดี๋ยวขอหันหน้ามาทางนี้เนาะบาร์โค้ดตัวนี้นะครับสามารถทำกุญแจสั่งทำกุญแจได้เพิ่มอีก2 2 ดอกนะครับผมการใช้งานแนะนำว่าให้แบ่งเก็บแบ่งใช้นะครับตัวนี้ถ่ายรูปไว้ยิ่งดี
ครับ
นะครับผม เอาไว้ที่ปลอดภัยอย่าให้หายเพราะว่าหายปุ๊บถ้าทำกุญแจก็หายทั้งพวงอย่างเงี้ย
จบ
เราต้องเปลี่ยน ชุดกุญแจใหม่เลยนะครับตัวนี้จะมีอยู่3ฟังก์ชันนะครับผมเป็นฟังก์ชันเปิดปิดกุญแจฟังก์ชันสัญญาณการขโมยแล้วก็สัญญาณเรียกหารถนะครับผมตัวนี้ ไฟสีเขียวนะครับไฟสีเขียวไฟสีเขียวตัวนี้แสดงว่ามันใช้งาน
ครับผม ครับผม
ถ้ากดแช่สมมุติว่าเราล็อกรถเก็บรถแล้วกดสีแดงปุ๊บไม่สามารถสตาร์ทรถได้จะมีระยะการใช้งานอยู่ที่ประมาณ2 เมตรนะครับสมมุติว่าพี่ทำกุญแจหล่นสตาร์ทปุ๊บขี่ไปกุญแจตกปุ๊บห้ามดับรถโดยเด็ดขาดถ้าดับปุ๊บมันจะสตาร์ทไม่ได้ต่อไปก็จะเป็นสัญญาณกันขโมยนะครับผมมันจะอยู่ปุ่มเดียวกันเลยกด1ครั้ง สมมุติว่าเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะครับว่าเราเก็บรถปุ๊บเราล็อกคอเราบิดมาทางขวาสุดก่อนที่เราจะล็อกคอเรากดลงไป แล้วก็หมุนมาฝั่งขวาสุดครับผมมันก็จะล็อกแล้วก็กดสวิตช์ปุ๊บติดหนึ่ง แล้วก็ติดที่2คือการเริ่มการทำงานไฟสีแดงตรงนี้กระพริบก็คือการเริ่มการทำงานของในส่วน ของสัญญาณการขโมยสมมติว่าถ้ามีคนมา จะงัดจะแงะรถมันก็จะเตือน ครับผมเราก็แค่กดปุ่ม1ครั้งนะครับผมก็มันก็จะ เสียงมันก็จะหายไปแต่ว่าสัญญาณมันก็ยังอยู่
ยังทำงานเหมือนเดิม
ใช่แต่ว่าถ้าเราอยากปิดสัญญาณปุ๊บเราก็แค่มากดกุญแจ1ครั้งมันก็ปิดถ้ามันมีกุญแจอยู่กับเรามันจะขึ้นสัญญาณอย่างนี้ครับผมอย่างเรากดใช้เนาะ สัญญาณกุญแจอยู่ตรงนี้นะครับผมถ้ามันกระพริบประมาณ5ครั้งแสดงว่าถ่านอ่อนถ่านใกล้หมดหรือถ้ามันกระพริบรัวๆแสดงว่า
ครับ
กุญแจไม่ได้อยู่ที่ตัวเราอาจจะหล่นหายตอนเวลาเราขับขี่อันนี้เราสามารถสังเกตได้นะครับผม มันจะเสียงดังตีดๆอย่างเงี้ยครับผมเหมือนรถยนต์ โอเคจะประมาณนี้ในส่วนของฟังก์ชันของกุญแจต่อมานะครับผมก็กด1ครั้งนะครับผมแล้วก็บิดมาฝั่งซ้าย1ล็อกล็อกแรกจะเป็นการเปิดใต้เบาะนะครับผมซีก็คือเปิดใต้เบาะ เติมน้ำมันได้ตัวนี้เติมได้ 9195 E20 นะครับผมตอนนี้ถังน้ำมันอยู่ที่ประมาณ 5.6 ลิตรนะครับตัวนี้ยูบ็อกใส่หมวกกันน็อกได้ทุกครั้งที่เราจะหมุนแล้วต้องกดก่อนนะครับผม ปึ๊บดันเข้าไป1ครั้งแล้วก็บิดปึ๊บตัวนี้จะเป็นการเริ่มการทำงานตัวหน้าจอแสดงผลตัวนี้จะเป็นระบบเบรก ABS เนาะ
ครับผม
ก็จะ แสดงฟังก์ชันของ ABS อยู่ตรงหน้าจอนะครับผมระดับน้ำมันอัตราความเร็วนะครับผมเวลาตัวนี้จะแสดงเวลาเป็นรูปแบบของ12 ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้เราสามารถปรับได้นะครับผม
รู้ครับตรงนี้เคยรู้
เพียงแค่เรากดปุ่ม Set กับ Select พร้อมกัน แช่ประมาณ 3-4 วินาทีมันก็ตรงเวลามันจะกระพริบนะครับผมแล้วก็กด
ตั้งไว้เลยตั้งไว้ครับผมตั้งให้เลยอัตโนมัติครับผม
เซตหนึ่งครั้ง มันก็จะกระพริบในส่วนของตรง
อ๋อ
ชั่วโมง ถ้าเราจะเลือกเราก็แค่กด select ดันไปเรื่อยๆมันก็จะเป็นแบบ
โอเค
12 กลับมาที่1นะครับผมมันจะวนอย่างนี้ ถ้าเราโอเคแล้วก็กดดันไปเรื่อยอันนี้ผมเซตตั้งค่าไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับผม 1,000 กิโลเมตรแรก oil change สามารถเข้าไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องได้ที่ชาญยนต์นาว่าก็ได้นะครับผมอันนี้ใช่ทุกสาขาของชาญยนต์ หรือว่าที่เป็นร้านที่เป็นวิงเซ็นเตอร์อันนี้สามารถไปเปลี่ยนได้นะครับผมทุกๆ 1,000 ครับผมตัวนี้ มีระยะทางรวมนะครับผม trip A trip B ตัวนี้สามารถปรับได้นะครับผมอัตราการสิ้นเปลืองนะครับมีตัวนี้มีการแจ้งเตือนแบตเตอรี่ นะครับผมมีหมดนะครับผมครบครันไฟสูงนะครับผม สัญญาณไฟสูง สัญญาณไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับโอเค ต่อไปฝั่งนี้นะครับผมฝั่งนี้จะเป็นสวิตช์การเปิดปิดนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็น idling stop เราสามารถเปิดปิดการใช้งานได้นะครับผมตัวนี้จะช่วยในการประหยัดพลังงาน เวลาเราจอดติดไฟแดง หรือจอดทำอะไรสักอย่างมัน จะอยู่ในโหมดเหมือนเราใช้โทรศัพท์ในโหมด sleep นะครับผม เราไม่ต้องสตาร์ทใหม่เราแค่ บิดคันเร่งเบาๆ มันก็จะกลับมาติดนะครับสตาร์ทนะครับผม กำเบรกฝั่งซ้าย กดปุ่มสตาร์ทหนึ่งครั้งไม่ต้องบิดนะครับไม่ต้องเบิ้ลเนาะไม่ต้องเบิ้ลนะครับผมกำเบรกฝั่งซ้ายแล้วก็ กดปุ่มสตาร์ทหนึ่งครั้งมันก็จะติดนะครับให้ลูกค้าเช็คในส่วนของระบบไฟนะครับผมไฟหน้าออกปกตินะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวซ้ายนะครับผมเลี้ยวขวานะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายออกปกตินะครับผมมาดูไฟท้ายครับทีนี้ไฟท้าย อันนี้ไฟท้ายนะครับผมออกปกติเนาะ นะครับผมดูไฟเลี้ยวเลย ออกปกตินะครับ โอเค ช่องชาร์จไฟจะมีมาให้นะครับผมตรงคอนโซลด้านหน้าเป็น Type A นะครับ ตัวนี้สามารถชาร์จโทรศัพท์ได้ โอเค เสียงแตรออกปกตินะครับ การรับประกันทางเราลงระบบ WC Honda ให้เรียบร้อย การรับประกันจะเป็นการรับประกันเครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่องยนต์นะครับ ผมอยู่ที่ 3 ปีหรือ 30,000 กิโลเมตร แล้วก็เฉพาะหัวฉีดจะอยู่ที่ 5 ปีหรือ 50,000 กิโลเมตรนั่นเองครับ เดี๋ยวลองให้ลูกค้าเช็ครอบคันนะผมถ้าเกิดมีรอยหรือมันมีตรงไหนที่หักเนี่ยเดี๋ยวทางเราจะเคลมสั่งเคลมอะไหล่ให้ครับผม ก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับผมสำหรับการไปส่งรถ Honda Click 160 ของเราที่ นาว่านะครับผมอยู่ตำบลอยู่บ้านบะว่านะครับผม นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับในส่วนของรถรุ่นอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเวฟ110 เวฟ125 สกูปปี้ลีดคลิก PCX Forza ADV CBR CB นะครับผมก็สามารถทักมาที่แฟนเพจ Facebook ชาญยนต์หรือโทรมาที่เบอร์ 0614018839 หรือเบอร์ 974 3003 นะครับเป็นเบอร์ฝ่ายโปรโมชั่นนะครับฝากทุกท่านนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมเพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปส่งมอบ อยากรู้ว่าเราจะไปที่ไหน หรือว่าลูกค้าจากที่ไหนจะมาหาเราก็ติดตามไว้ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ